สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับมื้อนี้มาเซ็นทรัลอุดรธานีนะครับผม เมเจอร์เซ็นทรัลอุดรธานีนะครับ เอามาเบิ่งบรรยากาศตอนเช้าครับผม โอ้นี่ก็มีแฟนแฟน แฟนหนังมารอชมนะครับ โอ้นี่ครับผมมีเวทีต้อนรับอีหล่าพร้อมครับโอ้ ต้อนรับคณะคายอ้อกับนักแสดงคายอ้อครับผม สุดยอดสุดยอด ตอนนี้ก็ยังตอนเช้าอยู่นะครับผมครับ เอฟ ซี บ่ทันมาหลายเนาะ มาเบิ่งหนังบ่ครับ เบิ่งหนังเรื่องใดครับ อ๋อ นี่เพิ่นก็มาถ่าเบิ่งหนังรอบเช้านะครับผม จะไปเบิ่งนี่ รอบนี้สิบเอ็ดโมงยี่สิบนี่แหละรอบแรกอะ
ไม่สนใจดูรอบบ่าย มีนักแสดงมาด้วยนะ
ก็จะมารอนี่แหละ
รอบนี้
มารอนักแสดงนะครับอ๋อรอบนี้ก็
ก็จะเต็มก็เรื่อย
ตอนนี้มาเรื่อยๆนะครับตอนนี้มันยังเช้าอยู่นะครับมันยังเช้าอยู่ครับผม
ๆเดี๋ยวอุ๋งอิ๋งกับมาประมาณ
อุ๋งอิ๋งมาบ่ายโมงใช่ไหมลูก อุ๋งอิ๋งมาบ่ายโมงนะครับอุ๋งอิ๋งกับนักแสดง มาบ่ายโมงนะครับ อันนี้ก็ เรามารอ ก่อนแล้วนะครับผม เอานี่ดินักแสดงเฮ้าไหม <laughs> นักแสดงเฮ้าอยู่นี่ดิ <laughs> มาเบิ่งหนังเรื่องไหนเนาะครับนี่ โอ้นี่
รอบไหนค่ะว่ารอบรอบ
คือว่ารอบบ่ายครับอีหลาสิมา
อ๋อบ่ายโมงสิบได้นั่ง
เอาเฮาเฮากระจ่องรอบบ่ายโมงก็ได้ดอกเว้ย โอ้ เบิ่งก่อนเนาะ
เบิ่งก่อนแล้วก็ถามอุ๋งอิ๋ง
ถ้าอุ๋งอิ๋งมาเนาะ
บ่ายโมงบ่ายโมง
มารอบบ่ายโมงพอดี โอ้ยมักเนาะ
มาค่ะว่าเฒ่าดอก
บ่เฒ่าดอกไผว่าเฒ่าดิเจ้าเฒ่าเขาสิบ่เฒ่าก็เจ้าติ
เป็นเป็นเดี๋ยวเดี๋ยวสัมผัสนะคะ อ่า เป็นเดี๋ยวนะ
เป็น เอฟ ซี ล่ะบ่ครับผม บอสโจ เป็นจังซี่เลยเป็นหมอลำหมด อ๋อนึกว่าเป็นหมอลำหมดสิให้ลำให้ฟังนี่
คือว่าล่ำเป็น
โอ้
เอฟ ซีล่ะค่ะ
เป็น เป็น เอฟ ซี ล่ะ
แต่บอกประกวดที่แรกๆ
เดี๋ยวเพิ่นสัมภาษณ์มาเบิ่ง
ตั้งแต่หอบเออเนาะเพลงแรกหอบฝันมาหลังฮ้าน
มากหลายมากบอโจมาก ค่ะ มีความรู้สึกจั่งใดกับบอสโจสร้างหนังค่ะ
อืม
ก็
อืม
สนับสนุนเรา
เป็นคนรวยแต่ว่าถือโต
เห็นบ่สนับสนุนสาวน้อย
ให้อยากให้เราได้หลาย
อยากให้เราได้เป็น
อืม
ๆเพราะว่าเราก็นิสัยดีเนาะเออนิสัยดีครอบครัวเราก็อบอุ่นเด้
ร้อย ร้อยล้านพันล้านเนาะค่ะพี่น้อง เออขอบคุณ
เดี๋ยวเลาก็มาเนาะ
อืมอืม
เออ
อืม
เก่งหาเงินเก่ง
เดี๋ยวได้สัมผัสหนังเราจะรู้สึกว่าต้องเบิ่งอีกรอบต้องเบิ่งอีกรอบให้มันแบบ
เดี๋ยวถ้าได้เบิ่งแล้ว ต้องอยากเบิ่งอีกรอบ
<laughs> รัก
เอ
รัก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 บอสโจ
อฝากบอกบอสโจรักบอสโจ
รักมาก
รักองค์กรสาวน้อยค่ะ
ใช่
เอฟ ซี
ครับ
รัก
น่า
ผม
รักติดตาม
ฮักคักค่ะ
เดี๋ยวอีหล่าก็มาเนาะ
อืม
โอ้ยถ้าอยู่นำกันนี่เด้อ
ตามอีหลาตลอด
ครับผมอยู่นำกันจนอีหล่ามาพู้นล่ะ
จ้ะ อ่าแล้วไปเบิ่งเพิ่นจอง
จ้า ป้าก็จะอยู่จนไป
ไปเบิ่งเพิ่นจองตั๋วหนัง
ตามดาราเขาก่อน
อือ
<laughs>
โรงใดนี่โรง
นี่รอบสิบเอ็ดโมง
โอ้นี่รอบนี้ก็
รอบสิบเอ็ดโมงแถวแถวนี้
แถวกลาง
ตรงนี้ตรงนี้
แถวกลางเอ่อตรงใดก็ได้อากลางๆละ
เออนั่นล่ะนั่นล่ะ
ตรงใดก็ได้
นี่คนนะ
ค่ะ
เออนั่นละบ่มีนั่นละนั่นละเจ็ดแปดเก้าสิบอะน่ะ
เจ็ด
เจ็ดแปดเก้าสิบแหม
แปด เออเออ
<chuckles> เอาไปนั่งทางหลังเพิ่น
เออ
โอ้
ป้าเนี่ยว่าสิมาแต่หมู่บ้านนี่
ติโอ้มามื้อนี้ละมื้อนี้ละ
วันนี้วันนี้เราจะพ่อพ่อบอสโจพร้อม
มื้อนี้คนสิหลาย
หมู่บ้านวันเกิดหมู่เลยบ่ได้มา
โอ้
วันนี้แหละอาจจะวันนี้พ่อบอสโจแน่นอนแต่เวทีนี่แหละค่ะ
โอ้นั่นบ่นั่นบ่นั่นบ่เฮ้ยเฮ้ยเวทีคายอ้อ
เวทีนั่น เวที เวทีคายอ้อ
พอดีเฮาเบิ่งหนังแล้วพอดีเนาะ
ครับผม
แล้ว
ครับ
บ๊ายบาย
พอดีค่ะ
แล้ว
บ๊ายบาย
ได้พ่อเพิ่นก็จะ
พอดี
แม่น
สัมภาษณ์ว่า
แม่น
ออกมาพอดี
ป้าเบิ่งแล้วตลอดนั่นล่ะเบิ่งอันที่ว่าเราเอางูไปหลอกคนแบบนี้
อืม
เป็นได้ค่ะบอสบอสโจความสามารถเพิ่นสัมผัสได้บ่ค่ะว่าเพิ่นเก่ง
โอ้เก่งคัก
อืมบ่หลับบ่นอนเนาะ
เบิ่งมาตลอดอืมแล้วเก่ง
มื้อวานบ่กินฮอดข้าวเช้า
หาเงินเก่งเนาะเซารำเซาร้องก็ไปเฮ็ดอัน
หาเงินเก่ง
YouTube ไปหยังเอาเงินเนาะ
แม่นค่ะ
อืม
เพิ่นก็เพิ่นเพิ่นเป็นเป็นผู้นำในโซเชียลหมอลำเลยบอกได้เลยค่ะ
โอ๊ย แม่น แล้วก็แล้วก็เป็นคนดีด้วยนะแกน่ะไม่บ่บ่นอกใจลูกใจเมีย
อ่า คนใจบุญ <laughs> แม่นที่สำคัญคือ
<laughs> สำคัญเลยแม่นบ่
รักเดียวใจเดียวเอา
สำคัญ
อื้อฮือหม้องนี้ล่ะ
อีหลี เนาะ
แม่นบ่ค่ะ
เนาะ
เราเป็นคนแบบว่าบ่ล็อกแลกกับผู้หญิงอะนะ
อืม
รักเดียวใจเดียว
เออ
เอ
อ๋อนี่ผู้ใหญ่บ้าน
้ยผู้ใหญ่บ้านบิ๊ก
ต้องไปเบิ่งผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นรับบทเป็นแก๊งต้องไปเบิ่งเด้อ
เออเดี๋ยวก็เดี๋ยวจะเห็นเลาอยู่ในหนัง
ใจเพิ่นบ่ <laughs>
<chuckles> ก็ถึครับผมขอบคุณครับผมขอบคุณครับอันนี้
ค่ะ
เอฟ ซี หล่าอุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผมเพิ่นก็มาจองตั๋วแล้วครับผมจองตั๋วดูหนังคายอ้อรอบสิบเอ็ดโมงครับผมรอบสิบรอบแรกเลยครับผม เฮ้ยแม่มาเบิ่ง
คายอ้อ
คายอ้อโอ้แม่มากับไผครับผม
สาวภาษา เออมามาจากไสคะเนี่ย
โอ้มากับลูกสาว
หนองหาน โอ้
โอ้หนองหานโอ้ลูกค้ากะบับไก่บ่น้อนี่นะ
หนองหานลูกค้ากะบับไก่บ่ <laughs> หนูขายขายตลาดนัดหนองหานค่ะ
<laughs>
แล้วแม่ออกมาแม่ก็จะเห็นบอส
ก็จะเห็นอีหล่ามาครับผม
กับอีหลามาเบิ่งจบแล้วก็จะเห็นบอสโจกับอีหลามาค่ะ
โอ้โหแสดงว่าติดเทรนด์อยู่ครับผมติดเทรนด์เลยมีเสียงเพลงวอนๆมาแล้วครับใคร
ติดเทรนด์ค่ะแม่
เพลงคายอ้อครับ
ค่ะลูกสาวไปไสแล้วค่ะหลายหลายหลายสิบปีหลายในรอบสิบปีบ่ค่ะที่แม่ได้มาเบิ่งหนังอ๋อครั้งแรกแม่
ครั้งแรกเลยมี
ครั้งแรกที่แม่
ลูกสาวพามาเบิ่งนะแม่
เบิ่งคายอ้อ
มักอีหล่าบ่แม่
มักมักก็วัดมาล่ำกับติดตามตลอดเออ
โอ้ ว่าแต่อีหล่ามาเนาะแม่ก็ไปติดตามตลอดเลย
เห็นไหมมันมีทุกหนังคายอ้อมันทุกรุ่นเลยทุกวัยทุกรุ่นทุกวัยเลยค่ะพี่น้อง
ทุกรุ่นทุกวัย ต้องเข้ามาดูว่าคายอ้อคืออะไร
อ้อคืออะไร
คายอ้อหมายความว่ายังไง
แม่เข้าใจคำว่าคายอ้อบ่
บ่น่ะอีแม่ยังบ่
เดี๋ยวมา แม่
ต้องเข้าไปเบิ่งเดี๋ยวสิมันสิมีคำเฉลยในหั้นน่ะแม่เดี๋ยวจะรู้แม่ออกมาอ๋อนี่บ่คายอ้อ <laughs> แม่จะรู้เองเลยบัดทีนี้ต้องให้เบิ่งให้จบอย่ากระพริบตาเด้อแม่อย่าให้ปวดเหี่ยวเด้อถ้าพริบกระพริบตาหรือปวดเหี่ยวนี่แม่สิพลาดโอกาสเลยแม่สิเข้ามาเบิ่ง <laughs>
ร้อยร้อย
ร้อยสี่แม่นบ่
ร้อยห้าสิบหกประมาณนี้แหละค่ะ
กระพริบตานี่พลาดดอก
เขากดได้เลยค่ะแม่นี่นี่นี่ค่ะ
อยู่พี่อยู่พี่หม้องซื้อตั๋วอยู่ทาง
แม่แม่จะพาแม่เบิ่งรอบไหนลูกสาว เบิ่งรอบไหน อ๋อรอบรอบนี้ก็ได้รอบนี้
รอบแรก
ว่างอยู่แล้วก็มาออกมาพ้อบอสโจรอบนี้ค่ะรอบสิบเอ็ดโมง
ออกมาก็ได้มาพ้อ
เออรอบสิบเอ็ดโมงครึ่งค่ะจะมาพ้อ
นัก นักแสดงดารา
แสดงดาราของค่ายอ่อนน่ะเวทีอยู่แม่
ครับผมเวทีเพิ่นตั้งไว้แล้ว
รอบสิบเอ็ดโมงครึ่งแต่บอกมากกับพ่อนักแสดงขอบคุณหลายๆค่ะแม่เบิ่งหนังให้สนุกเด้อค่ะแม่
ขอบคุณครับเบิ่งหนังให้สนุกเด้อครับผมนี่คือบรรยากาศรอบตอนเช้านะครับ
โอเคอ้าวอีหลามื้อนี้มาเบิ่งหนังเรื่องหยัง คายอ้อ ขายอ้ออยู่จากไหนหนูเรียนที่ไหนลูก โอ้
โอ้อยู่มหาไทยกุมภาวา
มาจากกุมภาวาโอ้
อาด
แล้วแล้วแล้วรู้ได้ไงคะว่าหนัง
รู้จักทางช่องทางไหนครับ
ช่องทางช่องทางไหนลูก ใน TikTok อื
ใน TikTok
มใน TikTok แล้ว
มี
เคยรู้จักหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงไหม ไม่เคยรู้จัก
ไม่เคยรู้
อ๋อเลยอยากมาดูใช่ไหมลูกอืมนี่หนูมากี่คนลูก
อ๋อ สี่คนสี่ใบ
สี่คนบอมาสี่คน รู้รอบไหน สิบโมงครึ่ง สิบโมงครึ่งเหรอ
สิบโมงครึ่งเออ
ออกมา ออกมาเจอ
ออกมาก็เจอ
เจออุ๋งอิงกับบอสโจนี่นี่เวทีอยู่นี่ค่ะลูก
เดี๋ยวก็มาครับลูกนี่ไงเวทีตั้งรอแล้ว
นั่งตั้งรอหนูแล้ว
นักแสดงดารามากัน
นักแสดงดารามา
มากันเยอะอยู่
สนุกลูกขอเข้าไปดูค่ะ
คร
โอั
บ ขอบคุณมากครับ ดูหนังให้ส้นุกนะครับ
ดูหนังให้สนุกนะลูก
ครับผม ฝากคลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ